ช่วงสุดท้ายนะครับก็ขออนุญาตนะครับ เชิญท่านธนวิทย์คงสุริยะนะครับท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ กล่าวทักทายแล้วก็ปิดงานเสวนาเล่าขาน เรื่องเจ้าปางคำและพระวตาครับผม
ขอบคุณครับครับสวัสดีนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับท่านที่มาจากทางไกล นะฮะ อุบลราชธานีก็ดียโสธรก็ดีนะครับและ พ่อแม่พี่น้องชาวหนองบัวลำภูทุกท่านครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วม รับฟังการเสวนา นะฮะเล่าถึงประวัติ ของเมืองหนองบัวลำภูอย่าง ย่นย่อที่สุดแล้วด้วยความจำกัดของเวลานะ ก็ ขอชื่นชมนะครับทางคณะผู้จัดชมรมลูกหลานเจ้าปางคำนำโดยท่านดร.พัฒน์นะครับก็ ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีคุณูปการต่อเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองหนองบัวลำภูนะครับที่ท่านได้พยายามผลักดันมาตลอดเนี่ยก็เห็น ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดผมในฐานะที่เป็นลูกหลานหนองบัวลำภูคนหนึ่งเกิดที่นี่นะแล้วก็จะอยู่ที่นี่ไปจนตายแล้วนะครับก็ ขอแสดงความขอบคุณนะฮะกับทุกๆท่านนะที่ได้ให้ความกรุณานะครับมาเยี่ยมเยือนเมืองหนองบัวลำภูนะครับแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าจะมีงานลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาอีกนะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้แลกเปลี่ยนกับทางท่านวัฒนธรรมกับอาจารย์นะว่าการเสวนาอย่างนี้เนี่ยเป็นการต่อยอดทางความคิดเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ซึ่งมันผ่านมาไม่นาน นะ100 200 300 ปีเนี่ยเราน่าจะทำการมา ศึกษาให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็สามารถพูดไปในแนวทางเดียวกันได้จะมีพระวอจะมีพระตาหรือจะมีแค่องค์ใดองค์หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องของการศึกษาที่สามารถทำให้เป็นวิชาการและก็รองรับรับรองกันได้จริงนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีงานเสวนาในลักษณะอย่างนี้ในโอกาสต่อไปเป็นเดือนละครั้งได้ยิ่งดีนะครับตะกี้ก็เลยนำเรียนท่านวัฒนธรรมอยู่ว่าท่าน จัดให้หน่อยนะหางบประมาณมาอย่างน้อยแล้วเนี่ยเชิญนะญาติ นะฮะจากดอนมกแดงจากยโสธรจากอุบลมาเยี่ยมเยียนทางเราเราก็ไปตามเส้นทางท่านไปยังไงมายังไงอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เป็นการจัดการท่องเที่ยวที่ในยุคโควิดเนี่ยนะเราไม่ได้ไปเมืองนอกเราก็เยี่ยมเยียนเพื่อนญาติของเรานะครับเนี่ยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันใกล้ๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการดีนะต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็โอกาสนี้ท่านบอกว่า ก็จะเป็น ได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอปิดการเสวนา ในค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถ่ายภาพหมู่ครับผม
อาคำไฮและบ้านขามว4เมือง20
เดี๋ยวนะครับอีกภาพหนึ่งครับ
เชียร์ลำพู3ทุกจุดว6ได้ปกติ
โอเคครับ
มูลนิธิกู้ภัยเช็คด้วย5ว2ว0กู้ภัยจากเมืองว2ว16ศูนย์กู้ภัยจากเมืองว2ว16 16 5ชัดเจนครับ กู้ภัยเวรวันนี้คุณธรรมว4ปกติ10:05เมืองตอบรับ5
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ความรู้
ชอบไหม ใช่เสวนาสนุกดี
เอาลงไปเลยเอาลงไปเลยเอา ก็รู้กันหรือเปล่าเอาเสียงไปยังค่าย
แต่ที่พักเนี่ย
ไม่ได้เดียวบอกว่าให้ผมเอานี้ฟันไปชาติมันก่อน
ผู้จังหวัดใหญ่ผู้เงินแสนเข้ามา
เอาพี่ผู้ใดไม่เก็บซอย
อะไรอยู่ผู้ใด
พวกหนัง
วัฒนธรรม
โอ้ยผมจะครับ
จะได้ว่ามันทำเนี่ย นำ
น้องอันนี้ได้อัดวิดีทัศน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อัดอยู่ค่ะ
เพียนหูเจ้าปู่ปางคำ ที่วัดมหาชัย ภูมิใจซอยกันเฮ็ดกันทำ ฮิตประเพณีของดีเลิศล้ำเดิมหมู่เฮาล้านผู้เจ้าปางคำซอยกันเฮ็ดทำและชื่อนำตำนาน มามาเด้อขวัญเอ้ย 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 มาเด้อ